สวัสดีครับมาเจอกันกับจักรยานสีแดงคู่ใจ เป็นรถจักรยานมือสองของญี่ปุ่นนะฮะที่ผมเอามาบิวใช้งานใหม่ บิวใช้งานใหม่ในที่นี้หมายถึงผมเปลี่ยนให้หมดเลยเกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นโครงแล้วก็วงล้อหน้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนให้ แล้วก็มีไอตัวเนี่ยบังโคลนนะฮะบังโคลนหน้าบังโคลนหลังที่ไม่ได้เปลี่ยนให้ มี1บังโคลน2วงล้อหน้า3ตัวโครงรถนะที่ไม่ได้เปลี่ยนให้นะฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางในล้อหน้าล้อหลัง ตะกร้าใส่ของด้านหน้าเบาะ โซ่ จานปั่นจักรยาน แล้วก็ บันไดถีบนะฮะ แล้วก็ฝั่งนู้นเปลี่ยนให้ใหม่ครบเซตนะครับเพื่อนๆนะ ครบเซตสเตอร์หลังเปลี่ยนใหม่วงล้อหลังเปลี่ยนให้ใหม่ และที่สำคัญ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะฮะเพราะว่ามันสภาพมันยังดีอยู่ขาตั้งเนี่ย แล้วก็จะมี เบรก เนี่ยเบรกหน้าหลังสวยเงางามนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลย เนี่ยฮะ ผ้าเบรกหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่อันนั้นเปลี่ยนทั้งจานเบรกแล้วก็เปลี่ยนทั้งผ้าเบรกเลยส่วนเบรกหลังน่ะอันนี้เปลี่ยนแค่ ไอตัวผ้าเบรกเฉยๆนะครับผ้าเบรกคุณภาพดีนะ แล้วสายเบรกหน้าเบรกหลังเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่เลย มือเบรกหน้ามือเบรกหลังเปลี่ยนให้ใหม่ เบาะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คุณภาพสวยขับขี่ง่ายครับเพื่อนๆ ก็จะมีล้อหน้าที่มัน อันนี้นิดนึงนะครับเวลาขี่ไปมัน เขาเรียกว่ามัน บิดนะบิดนิดเดียวเองเพื่อนๆนะแต่ขับขี่ได้นะครับขับขี่ได้ปกติเลยไม่มีปัญหา ไม่ใช่ว่าขี่ไปแบบ เด้งดึบเด้งดึบเสียรูปเสียทรงนะ ไม่มีนะครับเพื่อนๆขี่ได้ปกติครับ นี่ครับสีสวยงามโครงเนี่ยยังสวยๆเลยโครงเนี่ย ดูดิเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูโอ้โห นี่ฮะ X Ready เนี่ย สภาพโครงยังสวย ลูกปืนจานปั่นเนี่ยก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแกนเพลาก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย สภาพโครงสวยงามมากครับ เหมาะสำหรับให้คนเฒ่าคนแก่นะ วัยหนุ่มวัยสาวก็ขี่ได้นะ โดยเฉพาะคนแก่เนี่ยเขาชอบจักรยานที่มันเป็นญี่ปุ่นแบบนี้ มันขับขี่ง่ายครับรถประเภทนี้เนี่ยขับขี่ง่ายปั่นง่าย ไม่ได้ออกแรงเยอะนะฮะ นี่ครับ เปลี่ยนให้ใหม่ตะกร้าก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย สำหรับใครที่ต้องการนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยในราคา 3,000 บาทรวมค่าจัดส่งครับ ราคานี้ 3,000 บาทรวมค่าจัดส่ง จังหวัดอื่นนะครับที่ไม่ใช่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย ต่อราคาไม่ได้นะครับคือราคานี้พร้อมจัดส่งเลย นะฮะไม่แพงนะครับ 3,000 เนี่ย ไม่แพงครับพร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านท่าน ส่วนคนที่อยู่พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้รถอยู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ใครที่อยู่ใกล้พื้นที่ผมสามารถวิ่งไปส่งให้ได้นะครับก่อนที่จะจัดส่งเนี่ยสามารถขอดูรายละเอียดต่างๆได้อยากดูจุดไหนขอเข้ามาเดี๋ยวถ่ายให้ ไม่ว่าจะเป็นอยากดูภาพนิ่งอยากดูวิดีโอผมถ่ายให้ได้ก่อนที่จะจัดส่งเพื่อความมั่นใจหรือวิดีโอคอลมาก็ได้เพื่อความมั่นใจเช็คของก่อนที่จะส่งนะ ราคานี้ 3,000 บาทรวมค่าจัดส่งทั่วประเทศไทย โอ้ยถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วได้เพื่อนๆเนี่ยนะ ไปหาซื้อตามร้านเนี่ย บางร้าน 3,500 ขึ้นพูดเลยนี่ นะ เดี๋ยวผมขี่ให้ดูนะครับเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวผมพาขี่ให้ได้ดูกันนะฮะ เนี่ยขับขี่ง่ายครับคนเฒ่าคนแก่ขี่ง่ายเบรกหน้าใช้งานได้เบรกหลังก็ใช้งานได้ทั้งสองตัวครับ เขตกาฬสินธุ์ ใครที่อยู่ใกล้พื้นที่อยากเข้ามาวิ่งมารับเอง ผมลดให้ได้นะครับแต่ว่าพื้นที่จังหวัดอื่นไม่สามารถต่อราคาได้นะครับเพราะว่ามันต้องวิ่งเข้าไปในอำเภอสมเด็จนะครับระยะ ทางจากบ้านผมไปประมาณ20กิโล จากบ้านผมไปอำเภอสมเด็จนะฮะเกือบ 20กิโล ก็จะเป็นในเรื่องของค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าแพ็คสินค้าในการจัดส่งนะ ส่วนใครที่มารับเองสามารถลดให้ได้นะครับจะลดให้เท่าไหร่นั้นโทรเข้ามาคุยได้ 093 381 4875 โทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์นี้สามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับโทรมาขายมาสอบถามราคาจักรยานตัวนี้นะดูดิครับ แล้วก็อยากดูรายละเอียดก็ทักในเรื่องของไลน์มา add ไลน์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ ไลน์ให้นะไลน์ ID ที่ใต้คลิปนะครับสามารถเข้าไป เปิดดู ID แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะพร้อม ที่จะให้ข้อมูลกับจักรยานคันนี้ ราคา 3,000 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะ ไอตัวนี้ ขี่ได้สบายครับ ขี่ได้สบาย เอาไว้ไปซื้อกับข้าวไปตลาด ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ เด็กน้อยเด็กเล็ก เด็กโตได้หมดครับ เปลี่ยนให้เกือบทั้งหมด คุ้มมากราคานี้ ที่แรกผมเก็บไว้ใช้งานนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็เลยเอามาบิ้วให้เพื่อนๆใหม่เลย เปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดนะ ขี่ได้สบายครับ นิ่งกิ๊บ ปั่นสะดวกสบาย คนเฒ่าคนแก่ขี่ขึ้นเนินเนี่ย ขี่ขึ้นง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นจักรยานอันนั้นอ่ะ มันจะปั่นยาก แล้วปั่นขึ้นเนินนี่จะเหนื่อยนะครับ แต่อันนี้เนี่ย ปั่นขึ้นเนินแบบสบายๆ ไม่เหนื่อย ไม่ถึงกับเหนื่อยมากนะ ถ้าเนินไม่สูงจริงๆนะเพื่อนๆนะ คนเฒ่าคนแก่เขาจะชอบใช้รุ่นนี้มากเลยเนี่ยแนะนำนะ ราคาที่ 3,000 บาท รวมค่าจัดส่งทั่วประเทศไทย ใครอยู่ที่ใกล้อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์มาดูรถเองได้ เดี๋ยวผมลดให้นะครับ ลดให้ได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเพียงเท่านี้ครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ จักรยานสีแดง